สวัสดีครับ ยังคงพบกันอยู่เสมอครับ ทุ่งนาห้วยขี้หนูเหมือนเดิมครับ เพื่อนพ้องน้องพี่ครับ กดไลค์ ให้คอมเมนต์ เน้นติดตามและกดแชร์ครับ ช่องของเราจะเจริญเติบโตขึ้น มีเพื่อนมากเพิ่มขึ้นครับ การปฏิสัมพันธ์จะดีขึ้นนะ และจะช่องของเราจะเจริญเติบโตขึ้นนั้น เราต้องช่วยกันครับ กดไลค์ ให้คอมเมนต์ กดติดตามและกดแชร์เพื่อนของเราทุกคน คอมเมนต์ครับ ไม่ผิดกฎชุมชน พูดจริงเสียงจริงทำจริงครับ เราจะต้องมีเวลาสะสมเพิ่มมากขึ้น เพื่อนพ้องน้องพี่ขอให้ช่วยกัน ปฏิบัติหน้าที่ปฏิบัติตามกฎช่วยลดอุบัติเหตุในสนามเรียว ขอบพระคุณมากครับ ทุ่งนาห้วยขี้หนูเช้านี้ เพื่อนผู้ติดตาม เพื่อนผู้รู้ทุกคน ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ